สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแม่หญิงเอากล้วยมาให้พี่มหา
เฮ
เฮงนะคะ
ง
มาเฮงครับโอ้น่ารักเลยมามามาดูใกล้ๆกัน มามานี่มามานี่มามามานี่
อ่ะจอด
มาเออเก่งมากครับโอ้อร่อยอร่อยอร่อย มาทางนี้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 โอ้อร่อยอ่ะลูกอ่ะ
อ่ะ
คิดถึงแม่ไหมวันนี้แม่หญิงไม่สบายนะคะ เสียงแหบต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยอร่อยถูกใจพี่มหาเฮงนะคะ
อร่อย
พี่ๆทุกท่านใดที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อ่านั่งลงแล้วนั่งลงนั่งลง นั่งลงครับนั่งลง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 
กระเจิง
นั่งลงนั่งลง
โอ้ยไหนมอแน่เนี่ยวันวานมาแน่จ้อล่ะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงคร
อืมั
บ พี่พี่มหาเฮงก่อนนะช่วยส่งกล้วยสุกให้หน่อยเด้อ
โอ้โอ้
นั่งลงนั่งลงอย่าเพิ่ง ยังวันนี้แม่ไม่มีแรงลูก วันนี้ไม่มีแรงนะส่งกล้วยสุกมาให้หน่อยทางนู้น มาเฮงแต่เดินไปเดินมาให้พี่ๆเขาดู น่ารักที่สุดเลยอ่ะหอมแก้มแล้วจุ๊บจุ๊บไป
อ่า โอ้โอ้โอ้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเร็วเอากล้วยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อน
อ่าฮะ
จุ๊บแม่เลยลูกจุ๊บมา จุ๊บมาจุ๊บมานี่กูนั่นเนี่ยบนพูดเยอะนี่ ครับครับเออจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บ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  อ่าอีกครั้งหนึ่งด้วยอ่ะอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เอออ่ะกินไปครับเก่งมาก อืม สวัสดีค่ะกล้วยด้วยสวัสดีค่ะกล้วยสวัสดีค่ะกล้วย ขากล้วยขากล้วย ไอ้กล้วยดิ
กลัว
กล้วยแล้ว เอ
โอ้
อ สวัสดีค่ะกล้วยสวัสดีค่ะกล้วย สวัสดีค่ะกล้วย ขากล้วยเหรอขากล้วยเหรอขากล้วย
เออ วันนี้เสียงดี
ขากล้วย เออ น่าจะเพิ่งไปนะคอยโยนกล้วยหน่อย ขากล้วยก่อนขากล้วยสวัสดีค่ะกล้วยสวัสดีครับ ครับผมพี่มหาเฮงน่ารักของพี่ๆทุกท่านนะคะผู้จีผู้เจ้านึก
เออ
เออ สวัสดีค่ะกล้วยครับผม อาโยนกล้วยมา
นี่
ครับอ่ะหอมแก้มมาหอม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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บเออ
อ่าอร่อยอร่อย อืม
หอมอีกหอมอีกหอมอีกหอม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  เออ
อืม
เออ ขากล้วยก่อนสวัสดีขากล้วยก่อนครับ ขา
อืม
ขากล้วยก่อนขาขาขา ขาขากล้วยสวัสดีครับ
กลัวแล้ว
เออแม่มาเห็นเด้ว่าทำเนาะ ขอโทษนะครับ เสียงแม่แหบนิดหน่อยนะคะพี่พี่
อืม อ่า
พอดีแม่ไม่สบายเป็นหวัดเจ็บคอ
เสียงเปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนเป็นเสียงกระเทยไปแล้วตัวนี้
โอ้โห อร่อยมาก ดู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 เขากินนะครับ
ฮะ
โอ้
สวัสดีครับขากล้วยก่อนสวัสดีครับขอขากล้วยขากล้วยขากล้วย เออ
เออ
อ่ะพอละอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงเลยคนเก่งแล้ว นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงครับนอนลงครับนอนลงครับเออ
เออ อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ตกกระโดดใส่ขี้บ่เยอะฮะ เฮง
อืม
เฮงจะลงนกขี้เฮงอ้อมเอ็ม
อ่ะ
อ้าเฮงอย่าเพิ่ง อู้อู้เกือบแล้ว
อืม
เออ
อืม
จุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่จุ๊บมาจุ๊บจุ๊บเอ้จุ๊บก่อนจุ๊บแก้มมา จุ๊บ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  จุ๊บ
อืม
จุ๊บ
จุบจุบ
จุ๊บอ่ะโอ้ย
โอ้ย
อ้อม โอ้ย เออ
โอ้
ยายเล่นนี่แล้ว เอ๊ะถอยนี่ไง อย่านะอย่านะจุ๊บแก้มดีๆจุ๊บดีๆอ่ะจุ๊บจุ๊บ เออ แม่ไม่อยากเล่นด้วยแต่หนูเล่นแรง แม่อยากเล่นอยู่แต่หนูเล่นแรง เดี๋ยวเราเอาไปให้เมตตาต่อนะคะ เหนื่อยแล้วเด้อ เมตตาขอเสียงเลยค่ะ
แม่ตารอกินแล้ว
กระทืบแรงมาก โอ้ไม่ไหวแล้วแม่เอ้ย
เออรอกินแล้ว
ไม่ไหวแล้วแม่เอ้ย ไม่ไหวแล้วแม่เอ้ย ไม่ไหวแล้วแม่เอ้ย
เออเออเออ
ไม่ไหวแล้วแม่เอ้ย ไม่ไหวแล้วแม่แม่ไม่ไหวแล้วแม่
โอ้
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษไม่กินค่ะ เชิญกล้วยเพคะอ่า รับประเดกกล้วยค่ะ
เชิญกล้วย
รับประเดกกล้วยเลยค่ะลูก หมดกล้วยแล้วนัดเอากล้วยมาหน่อยแล้วหอบ
โอเค
หอบค่ะ
โอ้ย อร่อยอร่อยพี่มาพี่เมตตาอร่อย
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
เพราะเมตตาอร่อยมากโอ้โห
โอ้ โยกใหญ่เลยนะคะ โยกใหญ่เลย แม่หกเนี่ย เอานั่งลงให้ดี นั่งลงนั่งลงนั่งลง
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงมามานั่งมานั่งลงนั่งลงเออนั่งลงนั่งลง
อ๋อ
เออมา อ่ะ
โอ้
โอ้หันเถิบไปทางนู้นหัว หัวเถิบไปทางนู้นไอ้เต้นจะอ้าปากยังไง
โอ้โอ้โอ้
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะกินกล้วยกับน้องเมตตานะคะดูสายตาเมตตานะคะเคลิ้มนี่เคลิ้มเคลิ้มมากค่ะแล้วก็
โอ้โห เคลิ้ม
กินเร็วมากด้วยนะคะเคลิ้มนะคะแล้วก็กินเร็วมาก
โอ้โหโอ้โห ตาปิบปิบหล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 บหน่อยพี่จอร์ด
ค่ะ กินหรือเขมือบคะเนี่ยลูก
อืม
อย่างนี้เรียกเขมือบนะคะกินเร็วมาก
โอ้โห ดูสายตาเขา
อืมสังเกตดูที่ตาเขานะแบบ
พิฆาตการกิน
อร่อย
<laughs>
อร่อยเป็นธาตุของการกิน เคละเรากันตั้งแต่หาหูปะ
อ๋ออยู่
เราดิ้งขึ้นเนี่ยไปเคยรู้นะว่ากินหมดพอกินหมดเขาก็ ลุกขึ้นมาทันที แม่หญิงต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้แม่หญิงไม่เต็มร้อยไม่สบาย แต่ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะเมื่อวานไปทำบุญมาเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดไปสองวัน โอเคค่ะท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งปล่อยผ่านไปนะคะกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
เฮง
ด้วยนะคะ